ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่แม่ทั้งบ้านเนอกจากมื้อนี้มื้อ เลขออกเด้แม่ดวงเตรียมเงินซื้อเลขแต่เช้าพี่น้อง ว่าจังได้ซื้อตัวใดงวดนี้คือว่าฝันดีแด้เมื่อคืน ฝันว่าจังไดคุณแม่ดวง
ฝันดีเมื่อคืนนี่มัน บ่เคยฝันจักเทื่อเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าน้ำท่วมเมื่อคืนนี่ก็เลย ไปอยู่เถียงนาไปนอนอยู่เถียงนา
อืม
แล้วมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งขึ้นไปนอนนำ อันคราวหนึ่งแล้วมีผู้หญิงผู้หนึ่งขึ้นไป คนงามงามคนกลางคนนี่ล่ะ
อืม
แต่งตัวก็บ่คือเฮาดอก ใส่ชุดสีส้ม
อืมคนทางไหนล่ะ
ๆไปขอนอนนำแหน่เด้อว่าซั่น
อืม
บาดยายนั่นก็เลยถามเออนอนก็นอนว่าซั่น เจ้ามาแต่ไสน้อว่าซั่นคือบ่เคยเห็น ยายนั่นว่า
อืม
ข้อยอั่นอยู่แถวนี่ล่ะเลาว่า อยู่แถวนี่ล่ะของเขตนี่รู้จักข้อยเบิดเลาว่า
อืมผู้หญิงน่ะ
ผู้หญิง งามงามเดะ
มาจักคน
มาผู้เดียว
เออผู้ใดล่ะคือว่ารู้จักเบิด
บาดนี้ยายนั่นก็เลยว่า โอ้รู้จักแล้วจักแล้วคำว่าซั่นเลาว่า
อืม
อืม หันว่าซาหันซาหันลือหลายตัวว่าอั่นบอกเลขแม่นว่าซั่น
อืมว่าผู้หญิงผู้นั้นในฝันน่ะ
เออยายนั่นว่า
เออ
อั่นบอกนี่เป็นหยังอั่น ตัวใดล่ะงวดนี้ล่ะว่าซั่น
อืม
งวดนี้ก็ซื้อเอาสิบสองว่าว่า
อืมนี่บ่ผู้หญิงมาบอกนี่
เออผู้หญิงนั่นว่า
ก็เลยเป็น
ซื้อเอาแม่สิบสองว่าซั่น ก็เลยหูเมื่อขึ้นมาโอ้
ผีซาอันคืออัน เขาซากันว่าผู้หญิงผู้นี้บอกเลขแม่น
เออเขาซากันว่าผู้หญิงผู้นี้บอกเลขแม่นแล้วว่าผู้เฒ่านั่นว่า
เป็นเป็นเจ้าถิ่นอยู่นี่เลยเห็นบ่
อั่น
เพิ่นว่าบ่มีไผรู้จักติ
เพิ่นว่าโขงเขตนี่รู้จักข้อยเบิดนั่นล่ะเพิ่นว่า
โอ้
ยายนั่นก็เลยถาก็เลยว่าโอ้ข้อยรู้แล้วซั่นคันว่าจั่งซั้นข้อยรู้แล้วเลาว่า คันว่าบอกเลขแม่นหลายเลาว่า บอกนี่เป็นหยังเลาว่างวดนี้ตัวใดเลาว่า อั่นคันซั้นก็ซื้อเอาสิบสองเลาว่าผู้ผู้หญิงผู้นั้นก็เลยตอบว่า
อืม บอกเป็นโตเลย
บอกเป็นโต ก็เลยรู้เมื่อขึ้นมาว่าสิไปจัด
สอง มันสิขึ้นสิลงบ่ของคนบอกขึ้นบ่
สิบสอง ก็จั่งว่าเนาะ
อืมสิบสองสิบเอ็ดกันไว้แน่กันขึ้นก็สิบสาม
อืม
อืมกันไว้แน่เนาะ โอ้บ่เคยฝันตั้งแต่มาอยู่นี่บ่ฝันได้เลขจักเที่ย
ก็ บ่บ่ทันฝันเห็นเลขจักเทื่อมาอยู่นี่ แต่เก่าฝัน ฝันยามใดสิแม่นเดะ
อืม
ก็เลยลุกขึ้นมาก็เลยรู้เมื่อขึ้นมาก็เลยโอ้สิไปจัดแล้ววะ
จัดหลายพ่อแม่
ลองเบิ่งพันคูณพันพู้นแหล้ว
อืม ตัวละพันพู้นแหล้วอืม
อืม
บ่บ่เคยจัดหนักเลยสิไปจัดหนักเลย
จะไปเอาแคนๆเลย
เอาแขนๆเลย มื้อออกพอดีเนาะ
อื มแม่น
ผีผีมาบอกว่าแม่
จั่งว่าจะ ผีมาบอก ผู้หญิงงามงามขึ้นไปนอนนำหนีน้ำว่าซั้นขึ้นไปนอนนำอั่นมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งนอนนำ
อืม ที่แรกว่า
ผู้เฒ่าผู้นั้นก็เลยถามว่าเจ้าแม่นผู้ใดว่าซั้น อั่น เจ้าอยู่บ้านใด ข้อยอยู่แถวนี่ล่ะเลาว่า
อืม
ของเขตนี่รู้จักข้อยเบิดเลาว่า โอ้คันว่าซั้นก็รู้แล้วผู้หญิงผู้นั้นว่า ผู้เฒ่าว่า
อืม
อั่นหั้นว่าให้แม่นหลาย
เออ
บอกเลขแม่นหลายว่าซั้น
ฝันน่ะ
เออ บอกแหน่ตัวใดงวดนี้เลาว่า ผู้หญิงผู้นั้นก็เลยว่าซื้อเอาแหมสิบสองว่าซั้น
อืมเม็ดเดียวหางเดียวนี่ตัวใดก็
เม็ดเดียวหางเดียว สิบสอง
เลขฝัน
เลขฝัน
มื้อนี้สรุปเลขฝันกับเลขสูตรแล้วเนาะ
จ้า
สิไปเอาตัวละเท่าใดก็
พันคูณพันพู้นแหล้ว
อ่าใจขึ้น
ใจขึ้นลองเบิ่ง
<laughs> เอาใจขึ้นพี่น้อง กันไว้แน่สิบเอ็ดสิบสามขึ้นลง ใจขึ้นแล้วบาทนี้
ฝันดีฝันดีฝันเป็นเรื่อง
ตั้งแต่มานี่คงก็ฝันบ่ค่ะ
อ้อก็ฝัน แต่ถัดมานี่
อืมแต่กี้เฮ็ดแต่สูตรหมอเป่าเนาะบาดนี้สิเป็นเลขฝันแม่ดวง
จ้ะ
มันมีในสูตรบ่ล่ะค่ะ
ในสูตรมีแต่ว่าบ่บ่ได้ดึงให้
แม่นบ่
บ่ได้จับให้เพราะว่ามันบ่มักนั่นนะ
อืมไปตัดออกแล้วมันมักออกตัวตัดออกนี่ล่ะ
อืม
ค่ะอย่าลืมสิบเอ็ดไว้นำแน่ ตรงกับผีหน้าอยู่เด้สอง
เพราะว่า
สิบสองก็เป็นสิบเอ็ดได้
ถ้าฝันยามใดนี่มัน มันมักสิออกนั่นนะ
อืม ก็เลยใจขึ้นสิไปเอานี่ละตัวเดียวเลยนี่
ก็เลยใจขึ้นสิไปเอาอันนี้แต่งตัวแล้วนี่สิไป
อืม เขียนแขนเลยเนาะโอ้จังไดจังฝัน ฝันมื้อเลขออกเลยเห็นบ่
ฝันมื้อเลขออกเลย
ค่ะฟังไว้เด้อพี่น้อง งบน้อย แขนแขนหางเดียวคือตัวใดก็แม่
สิบสอง
คันสามตัวเด้
สี่หนึ่งสอง
แขนแขนเลย
แขนแขน
สิไปเอาตัวละพันนี่ละสิบสองนี่ละ
สิบสองนี่ล่ะพันคูณพัน
โอ้มาบอกคักหลายเนาะเป็นตัวคักหลายเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามีในสูตร เพียงแต่ว่าแม่ตัดออก
ในสูตรมีอยู่บ่ดึง บ่มักเลยบ่ดึง
ก็เลยสิได้มักมือนี่ละ
<laughs> ก็เลยสิมักมื้อนี้สิเอามื้อนี้ล่ะ
เออสิได้ซื้อตัวเนาะฝันป่านนี้แล้ว
แต่ว่าฝันยามใดมันสิออกแน่
ฝันแขนโพดอืม แม่นนะ
ฝันยามใดสิออก แต่
บ่เคยฝันจั่งซี้เนาะ
แต่ก็โดนโดนฝันเทื่อหนึ่ง
อืม ฝันได้คัก
อือ ลองเบิ่ง ใส่ชุดสีส้ม ใส่ใส่ชุดบ่คือหมู่น่ะนะ แล้วก็แต่งตัวบ่คือหมู่
อืม
เลย เอ้อ ผู้หญิงผู้นี้คือ
เพิ่นเป็นหัวหน้าอยู่นี่ว่าซั่นเถาะ
อั่นก็สิแม่นเพิ่นรักษาอยู่แถวนี้
กันไว้นำขึ้นลงไว้นำเนาะค่ะเนาะผีบอกหนคนบอกขึ้นคือเขาว่าน่ะกันพลาดโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
จ้า
เอฟ ซี ก็ถามหาอยู่ดอกแม่ดวงโค้งสุดท้ายเขาอยากได้งบน้อยทุนน้อยพอดีพี่น้อง
จ้า
แขนแขนได้มานี่งบน้อยต่อยหนักคือหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะ
จ้า
ยกขึ้นสิเห็นบ่นอเอายกขึ้นเบิ่งเห็นบ่นอพี่น้องบาดนี้
อ่าหนึ่งสองพันคูณพัน
โอ้เด้อเอาสีซูมให้จับนิ่งๆนะคะสี่หนึ่งสองหนึ่งสองเด้อค่ะเด้อแขนแขนฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะตื่น
สดๆร้อนๆ
ตื่นขึ้นมานี่ล่ะบ่ทันได้ล้างหน้าซ้ำ
อืม
มาบอก เอฟ ซี ก่อน
กำลังเตรียมเงินเด้สิฝากเกนุชไปซื้อสิไปซื้อตัวละพันได้บ่
จ้า พันคูณพันได้แหละ
คือใจขึ้นเลยสี่หนึ่งสองนี่คือผู้หญิงเป็นผู้หญิงมาบอก
เป็นผู้หญิง
เลยเอาสี่ใส่หลักร้อยเด้อค่ะ เอฟ ซี ลองตีความฝันแล้วก็แปลซอยกันเบิ่งเนาะค่ะสิโชคสิมานคือกันบ่แต่แม่ดวงใจขึ้นแล้วมื้อนี้ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะแคปไว้เด้อค่ะวันเลขออกเลยเด้อแม่ดวงสรุปให้เน้นเน้นแขนแขนอู้จังใดจังฝันดีคักเนาะตะกี้ก็บ่ฝันตะเกีย
แต่กี้ก็บ่ฝัน
มันสิออกมื้อนี้ละ
มาอยู่นี่สองเดือนแล้วบ่ทันฝันเนาะ
อืมแม่นด่วนด่วนเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
เห็นกันแล้วเนาะพี่น้องแม่ว่างไว้ก่อนบัดนี้อยากให้แม่เว้าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะแม่งบน้อยทุนน้อยแขนแขนที่ว่าสิไปเอาตัวละพันหางเดียวนะตัวใดก็
สิบสอง
สิบสองเลขฝันบ่ค่ะ
หางเดียว เลขฝัน ฝัน ฝันตื่นขึ้นมาอย่างนี้
ฝันคักฝันแน่
ฝันคักฝันแหน่ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
โอ้เขามาบอกเป็นตัวได้หัน
บอกเป็นโตเลยซื้อเอาแม่สิบสองว่าซั่น
โอ้แกนแคนค่ะทุนน้อยงบน้อยแม่ดวงฟันให้หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะค่ะ